سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقال عز وجل في كتابه العزيز أيضا من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. พี่น้องผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ ยิ่ง ใกล้วันกิยามะห์มากเท่าไหร่ สิ่งที่เป็นหลักการของอัลอิสลาม จะถูกท้าทายมากเท่านั้น ท้าทายในทุกมิติ ของการดำเนินชีวิตของมนุษยชาติ ด้านเศรษฐกิจ สังคมการเมือง แม้กระทั่งวิถีชีวิต สิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง หันกลับมาทบทวน ศึกษาและทำความเข้าใจ ก็คือ ศาสนาอิสลาม ซึ่ง เรายึดถือ และมีความเชื่อว่า ศาสนาอิสลามนั้น เป็นศาสนาที่เรา ใช้เป็นระบอบ เป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิต ไปจนไปจนกระทั่งถึงวันแห่งโลกสลาย เมื่อเราเชื่อมั่นว่านี่คือธรรมนูญชีวิต นี่คือ วิถีชีวิตที่เราจะต้อง ให้อิสลามนั้นมาเป็นตัวกำกับ และกำหนดทิศทางการดำเนินชีวิตของเรา แต่ถ้าเราไม่รู้จักอิสลามที่ดีพอ หรือมีเปอร์เซ็นต์แห่งการเรียนรู้อิสลามน้อยกว่าการพัฒนาที่ การเติบโตการรุดหน้าที่โลกมีอยู่ในปัจจุบัน บางทีจะทำให้เรามองว่าอิสลามล้าหลัง เพราะความไม่รู้จะทำให้รู้ว่าอิสลามไม่ทันโลก ตอนนี้โลกเขาประกาศเสรีในทุกมิติแล้ว เพศก็เสรีการพนันก็เสรี แม้กระทั่งอะไรครับสุราเหล้าก็เสรีทุกอย่างเสรีหมด มนุษย์ก็เสรี อิสลาม เหมือน อะไรบางอย่างที่ถ้าไม่เข้าใจนะนะอูซุบิลละห์อิสลามเหมือน สิ่งที่ไปถ่วงความเจริญของโลก ถามว่าที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรฮะ หนึ่ง เพราะจากศัตรูอิสลามเขียนภาพอิสลามอย่างนี้ให้เราเห็น สอง เพราะเราเองไม่รู้จักอิสลามที่ดีพอแล้วหลายคนก็เปลี่ยนตัวเอง มีการออกมาประท้วง ซึ่งอันนี้เป็นมิติของโลกเลยนะ เรื่องฮิญาบ เรียกร้องให้ มุสลิมมีเสรีภาพ ในการดำเนินชีวิตทุกๆเรื่องแม้กระทั่ง ประเภท เพศที่สาม เรียกร้องหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ถ้าเราไม่รู้จักศาสนาอิสลามเราจะมองว่าอิสลามนี้ถ่วงความเจริญของโลกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก พี่น้องครับ เราเคยได้ยินหะดีษบทนี้ไหม แล้วเคยรู้สึกภูมิใจกับหะดีษบทนี้ไหม หะดีษจากท่านอาอิซบินอามรอัลมุซานี อันรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว อัลอิสลามุยะอลูวะลายุอลาอะลัยฮิ ท่านอาอิซ บินอัมรอัลมุซานี ได้บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าว ไว้ในถ้อยคำที่มุสลิมทุกคนจะต้องภาคภูมิใจฮะ จะต้องภาคภูมิใจ เพราะนี่เป็นบุชรอมินัลลอฮ์นี่เป็นข่าวดีที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่ายังไงฮะ อัลอิสลามมายะอลู วะลายุอลาอะลัย ว่าศาสนาอิสลามนั้นสูงส่ง และไม่มีสิ่งใดจะสูงส่งเกินอัลอิสลาม หะดีษนี้บันทึกโดย ดารุลกุตนี และอิหม่ามบัยฮะกี อยู่ในระดับหะดีษฮัสซัน เราเป็นมุสลิมเนี่ย พอเราได้ยินหะดีษบทนี้ เราได้ยินวะฮี ที่ท่านนบีได้นำมาถ่ายทอดให้กับเราซึ่งคำพูดนบีเป็นวะฮยุนฮะ เป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรารู้สึกภาคภูมิใจไหมเราถามตัวเองหน่อย เรารู้สึกเห็นด้วยกับถ้อยคำนี้ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันที่ท้าทายหมดเลย วันนี้เราเห็นวิถีชีวิตของมุสลิม แทบจะ แทบจะนะ เอามาเป็นแม่แบบในการที่จะมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตแทบไม่ได้เลยแทบจะนะแปลว่าไม่ใช่ไม่มีฮะ มีคนที่เขายึดมั่นในศาสนา เขาอยู่บนหลักการเขาไม่ได้ให้การรุดหน้า ทางสังคมในมิติต่างๆมาเป็นตัวบ่งบอกว่าอิสลามล้าหลังแต่เขากำลังพิสูจน์ให้รู้ว่าอิสลามนั่นแหละนำหน้าสิ่งเหล่านี้เพียงแต่รอการค้นพบและรอข้อเท็จจริง ใน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่ผ่านมา อิสลามบอกดอกเบี้ยเป็นของฮาราม ท่านเคยสังเกตไหมยุคสมัยหนึ่งที่ธุรกิจเฟื่องฟู ยิวเขียนภาพให้เห็นว่าธุรกิจไหนไม่มีริบาไม่มีธุรกิจโตไม่ได้ โตไม่ได้ต้องมีต้องมีดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเป็นเหมือนกลไกหนึ่งในการพัฒนาธุรกิจ วันนี้ โลกทางเศรษฐกิจรับรู้แล้วว่าดอกเบี้ยคือความอาธรรมที่ทำให้เกิดการ ซอเลมการอาธรรมต่อผู้ที่ร่วมธุรกิจด้วย วันนี้บทสรุปผ่านมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีครับ ต้องพิสูจน์ว่าคำสอนของศาสนา วันนี้ถ้ามุสลิมไม่พิสูจน์สิ่งนี้ให้ชาวโลกเห็น เราจะให้ใครมาพิสูจน์ว่าหลักธรรมคำสอนของศาสนามันเป็นหลักธรรมคำสอนที่จีรังยั่งยืนและจะคงอยู่ไปจนกระทั่งถึงวันที่โลกอวสาน วันนี้มีมุสลิมกี่คนที่หันมาสนใจว่า ในคัมภีร์ของอัลลอฮ์ หกพัน กว่าโองการ หนึ่งร้อยสิบสี่ ซูเราะห์บอกอะไรบ้าง สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนบอกอะไรกับชีวิตเราบ้าง มีใครสักคนหนึ่ง ที่หันมาสนใจทุ่มเทในการที่จะเรียนรู้เมื่อเราบอกว่าอิสลามคือศาสนาที่สูงส่งไม่มีสิ่งใดสูงส่งเกินอิสลาม เราค้นพบสัจธรรมข้อนี้ไหม ท่านทราบไหมครับว่า บรรดาปวงปราชญ์เอาหะดีษบทนี้มาเป็นกออิดะกออิดะอามะ เป็นกออิดะอาซีมะมินกอวาอิดิลอิสลาม เอามาเป็นกฎหลัก ในการที่จะเอาไปใช้ในบริบทและศาสตร์ต่างๆของศาสนาอิสลามในทุกมิติเลย เพราะในเมื่ออิสลามสูงส่ง บทเฉพาะการที่เกิดขึ้นในเรื่องวิถีชีวิตเรื่องสามีภรรยาเรื่องธุรกรรมแม้กระทั่งเรื่องของบุคคลที่อยู่ภายใต้การปกครองของมุสลิมต่างเอาหะดีษบทนี้มาเป็นแกนหลักในการบริหารจัดการทั้งสิ้นเลย อัลอิสลามมายะอาลู วันนี้เราค้นพบความสูงส่งของศาสนาอิสลามในมิติไหนบ้าง อย่าลืมนะนี่คือวะฮีนะ หะดีษบทนี้ยังไม่ถูกมันซุกนะ ยังไม่ถูกยกเลิกนะ วันนี้มุสลิมรู้สึกภาคภูมิใจในความสูงส่งของศาสนาในมิติไหนบ้าง ลองถามตัวเองดู มิติทางด้านหลักความเชื่อ เราเองมีความเชื่อ ตามที่ศาสนากำหนดให้เรามีความเชื่อหรือไม่ ความเชื่อในเรื่องอัลลอฮ์ ความเชื่อในรุกลอีมาน หลักปฏิบัติในรุกลอิสลาม วิถีชีวิตแบบมุสลิม วันนี้เนี่ยต้องถามตัวเองว่าเรากำลังใช้ชีวิตโดยเลียนแบบคนอื่นหรือเราเอาศาสนามาเป็นต้นแบบให้คนอื่นเลียนแบบ ลองถามตัวเองสิว่า เราอยู่ตรงไหนของแถวของมนุษยชาติ ในขณะที่อัลลอฮ์บอกกุนตุมค็อยรออุมมะตินอุคริยัตลินนาสตะมูรูนบิลมะอารูฟวะตันฮาวนะอานิลมุนกัรวะตุมินูนบิลลาห์ อัลลอฮ์ประกาศสถานะอันสูงส่งของผู้ที่เป็นมุสลิม กุนตุมค็อยรออุมมะตินเจ้าเป็นประชาชาติที่ประเสริฐที่สุด ตะมูรูนบิลมะอารูฟ กลไกที่จะรักษาไว้ซึ่งสถานะในการเป็นคนต้นแบบคือหนึ่ง ต้องกำชับกันในเรื่องความดี วะตันฮาวนะอานิลมุนกัร จะต้องมีการห้ามปรามในเรื่องความชั่ว วะตุมินูนบิลลาห์และสาระสำคัญคือต้องอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแท้จริง กระบวนการเหล่านี้ ยังคงอยู่ในสังคมมุสลิมไหม เรายังเห็นความผิดเป็นความถูกเห็นสิ่งที่ผิดแล้วก็เมินเฉยหรือแม้กระทั่งกระทำความผิดเองแล้วรู้สึกไม่รู้สึกรู้สาอะไรไหม แล้วเราประกาศตัวเองว่าฉันเป็นประชาชาติที่อยู่ซอฟแรกของประชาชาติทั้งหลาย วันนี้ถ้าตรวจดูแล้วเนี่ย เราอาจจะอยู่แถวสุดท้ายและเป็นคนสุดท้ายก็ได้ ถ้าเรายังไม่ภูมิใจในตัวเรานบีบอกว่าอัลอิสลามมายะลู การที่เราจะเรียนรู้ว่าเราสูงส่งอย่างไรต้องหันกลับไปดูคำสอนของเราครับ วันนี้ถ้าปริมาณอิสลามความรู้ในอิสลามในตัวเราน้อยกว่าความรู้ที่โลกได้เติบโตไป เราจะหันกลับมาดูแคลนศาสนาของเราเพราะปริมาณความรู้ไม่เท่ากัน วันนี้หน้าที่ของเราต้องไปค้นหา อินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลาม พระเจ้าของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประกาศว่าศาสนาณที่อัลลอฮ์คืออิสลาม คืออิสลาม วันนี้เรารู้จักอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ถ้ามีร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองถามตัวเองสิฮะ มุสลิมบางคนเนี่ยอย่าว่าแต่เรียนรู้ความเข้าใจในถ้อยคำของพระผู้เป็นเจ้าในรูปของตัฟซีรกุรอานหรือความหมายเลย บางทีบางคนเนี่ยอ่านจบหนึ่งในชีวิตเนี่ยยังยากเลย เขารู้ทุกเรื่อง เขาเก่งมากในเรื่องดุนยา แต่เรื่องศาสนาเขาอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ หรือเขารู้ไม่พอกับการเติบโตของสังคมและยุคสมัยที่เป็นไป เพราะถ้าไม่ทันนี่อันตรายเลยนะ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นมาปุ๊บมุสลิมก็รับเลย เราจะรู้สึกภาคภูมิใจยังไงวันนี้เนี่ย กาเฟรเขาจับจุดเราได้ เมื่อในอดีตเขารู้ว่าเราน่ะเสือตัวจริงฮะ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเขามองเราเป็นเสือกระดาษ เราเปรียบเสมือนหุ่นไล่กา หุ่นไล่กาที่มันถูกปักไว้กลางนาเนี่ยมันหลอกนกที่ขี้ขลาด หลอกหนูที่ขี้ขลาด ที่มันเข้ามาในนาแล้วมันเข้าใจว่ามีคนยืนอยู่ แต่เวลามันมีนกตัวไหนที่มันใจกล้ามาเกาะบนหัวหุ่นไล่กามันรู้ว่าอ้าวไอ้นี่ตัวปลอมเนี่ย พอมันรู้ว่าตัวปลอมมันก็เรียกพวกของมันมาแต่นี้ไรนาเราก็พังทลายเพราะมันรู้ว่าไอ้นี่ตัวปลอม วันนี้เราเป็นตัวจริงหรือเป็นปูนปลาสเตอร์ฮะ เราเป็นตัวจริงของมุสลิมหรือเป็นหุ่นไล่กา วันนี้เราต้องถามตัวเราเองว่าเราเป็นใคร เราอยู่ในสถานะที่เป็นตัวอย่างให้กับมนุษยชาติหรือเป็นคนที่ตามเขาไม่ว่าเขาจะเอาอะไรมาให้เราก็ตาม ผมไม่ได้พูดถึงประเทศ ไม่ได้พูดถึงประเทศนั้นประเทศนี้แต่เรากำลังพูดถึงหลักการศาสนากับความเป็นมุสลิม ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตามแต่ไม่ได้การันตีว่าอีหม่านของเขามันจะเป็นมาตรฐานที่ถูกต้อง สิ่งที่เป็นมาตรฐานคืออิสลามฮะ ไม่ว่าจะอยู่ในดินแดนใดก็ตาม ถ้าไม่เอาอิสลามมาใช้ ท่านฟังคำพูดของอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อุมัรบินค็อฏฏอบได้บอกว่านะฮนุกอมุนอะอัซซะนัลลอฮุบิลอิสลามฟะมะฮมาอิบตะฆอยนาอัลอิซซะ ฟีฆอยริฮิอะซัลลนัลลอฮ์ อุมัรบินค็อฏฏอบคอลีฟะห์คนที่สองของอาณาจักรอิสลามฮะ บอกว่านะฮนุกอมุนอะอัซซะนัลลอฮุบิลอิสลาม เราคือประชาชาติที่มีเกียรติอยู่ได้เพราะอัลอิสลาม ดังนั้นฟามะฮมาอิบดะไกนะอัลอิซซะฟีไกริ เมื่อไรก็ตามที่เราแสวงหาเกียรติในสิ่งที่ไม่ใช่ศาสนาอิสลามแล้ว อาซัลลานัลลอฮ์ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก อัลลอฮ์จะทำให้เราตกต่ำทันที วันนี้ที่มุสลิมตกต่ำไม่ใช่เพราะอิสลามตกต่ำ แต่เพราะเพราะมุสลิมห่างไกลจากศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านกลับไปดูประวัติศาสตร์นะ อาณาจักรอิสลามที่ล่มสลายไม่ใช่เพราะว่าศัตรูเก่งกว่าแต่เพราะมุสลิมแพ้แพ้ภัยตัวเอง ท่านไปดูได้ ไม่ว่าจะใน ยุคอาณายุคอาณาจักรของออตโตมันไม่ว่าจะปกครองยุโรปเจ็ดร้อยปีอินเดียแปดร้อยปีไปดูประวัติศาสตร์กงล้อประวัติศาสตร์มันสะท้อนความเป็นจริงให้เราได้รู้ว่า ไม่ใช่เขาเก่งกว่าเราแต่เรานั่นแหละแพ้ภัยตัวเราเอง พอถึงจุดสูงสุดแล้วเราก็ลงต่ำ เราไม่ได้เอาอิสลามมาใช้ในเหมือนตอนที่เรากำลังเริ่มต้น นี่คือสิ่งที่ต้องทบทวนฮะ ยิ่งโลกปัจจุบันไปเร็วมาก บางอย่างผมไม่เรียกการพัฒนา เพราะการพัฒนาจะต้องเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับมนุษย์ มันเป็นเสรีภาพมันเป็นการรุดหน้าที่น่ากลัวเพราะมอซียัตก็รุดหน้าครับ อบายมุขก็รุดหน้าฮะ มันรุดหน้าตรงบางทีมุสลิมตั้งตัวไม่ติด วันนี้นี่จะดื่มเครื่องดื่มสักอย่างหนึ่ง จะต้องดูรูปลักษณ์ที่มันคล้ายของฮารามแล้วมันรู้สึกมีเกียรติ ทำขวดสีให้เหมือน ทำน้ำให้เหมือนแล้วกินแล้วมันรู้สึกว่าโอ้ย ฉันทันสมัย แล้วก็บอกว่านี่ไงมันไม่มีแอลกอฮอล์ มันฮาลาลเนี่ย เราถามว่าทำไมมันไม่ทำรูปอื่น ทำให้มันดูเหมือนตั้งเรียงกันเนี่ยแปลว่าแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนฮาลาลไหนฮารอม แต่เวลาเราดื่มไปแล้วรู้สึกมีเกียรติทันสมัยทันยุค ท่านรู้ไหมมันบอกอะไรฮะ มันบอกว่าเรายังขาดความเข้าใจในเรื่องหลักการศาสนา มันตะชับบะฮะบิเกามินฟะฮุวมินฮุมนบีบอกใครก็ตามถ้าไปเรียนแบบชนกลุ่มใดเขาก็เหมือนกับคนกลุ่มนั้นแหละ วันนี้เราเรียนแบบเขาในเรื่องไหนบ้างนบีบอกใกล้อาคิริสมานเนี่ย ศัตรูอิสลามยะฮูดีนาซอรอ มันลงลูยะเนี่ยเราก็ตามไป เราตามทุกอย่างฮะ เราตามตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน เราตามทุกอย่างในวิถีชีวิตของเราแล้วเราก็บอกว่านี่คืออิซซะห์ อุมัรอับดุลคอตตอบได้บอกว่า เรามีเกียรติได้ อิซซะห์ในภาษาอาหรับมันหมายถึงอะไรท่านทราบไหม มันถึงอาลาวัรตะฟะมันหมายถึงสิ่งที่สูง นี่คืออิซซะห์อัซซะห์ในภาษาอาหรับเนี่ย อิหม่ามชาฟีอีได้กล่าวไว้ในซียรอาลามนุบะละเป็นประโยคที่น่าสนใจมาก อิหม่ามชาฟีอีบอกว่า มันลัมตุอิซุตตักวาฟะลาอิซซะละ ใครก็ตามที่การตักวาไม่สามารถทำให้เขามีเกียรติได้แปลว่าคนคนนั้นไม่ถือเป็นคนที่มีเกียรติ ฟะลาอิซซะละ วันนี้ตักวามันทำให้เรารู้สึกมีเกียรติไหม เราทำให้เรารู้สึกภูมิใจไหม อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานมันกานายุรีดุลอิซซะฟะลิลลาฮิลอิซซะตุญะมีอะ ใครก็ตามที่ต้องการเกียรติ ต้องการความสูงส่ง อัลลอฮ์มีสิ่งนี้ทั้งหมด มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าถ้าเราจะเอาอิซซะเราต้องเอาจากอัลลอฮ์ครับ ต้องเอาจากศาสนาอิสลาม แล้วหะดีษของท่านอาอิส ได้ตอกย้ำกับเรามากที่บอกว่าอัลอิสลามุยะลู อิสลามสูงส่ง วะลายุอะลาอะลัยไม่มีสิ่งใดจะสูงส่งเกินอิสลาม ไม่มีสิ่งใดจะสูงส่งเกินอิสลาม ถ้อยคำนี้เรารู้สึกภาคภูมิใจไหม และเราสามารถถอดองค์ความรู้จากสิ่งนี้มาสู่วิถีชีวิตของเราในฐานะผู้สูงส่งหรือไม่ นี่คือสิ่งที่เราต้องต้องถามตัวเราเองนะ ต้องถามหลายๆครั้งนะ ต้องถามให้มากนะ เพราะถ้าไม่ย้ำถามในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะถูกเขาจูงจมูกพาไปไหนก็ไปหมดและมองว่านั่นคือเส้นทางแห่งเกียรติยศ วันนี้โลกอิสลามโดนกันเป็นระนาวเลย แล้วแน่นอนที่สุดครับคำพูดของอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบ อุมัรเป็นคนหนึ่งที่มีคำพูดแล้วนบีบอก พูดอะไรแล้วถ้าตอนที่นบีมีชีวิตอยู่วะฮีจะลงมาสำทับ ว่านั่นคือความจริง อุมัรพูดไว้น่าสนใจอย่างที่ผมได้กล่าวข้างต้น ที่บอกเราเป็นประชาชาติ ที่มีเกียรติด้วยอิสลาม เมื่อไรก็ตามที่เราแสวงหาเกียรติอื่นจากอิสลาม วันนั้นอัลลอฮ์จะทำให้เราตกต่ำทันที ถ้าใครเป็นนักประวัติศาสตร์ไปย้อนดูประวัติศาสตร์ ความรุ่งเรืองของอิสลามในถึงจุดสูงสุด จากจุดเริ่มต้นไปสู่จุดสูงสุด หลายคนชอบศึกษาว่าอิสลามเติบโตอย่างไร แต่มีน้อยฮะ ที่จะศึกษาว่าแล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ มุสลิมตกต่ำในอาณาจักรอิสลาม อย่าลืมนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่อัลลอฮ์เปิดโอกาสให้เราเอากฎหมายอิสลามมาใช้ในชีวิตของเรา แล้วเราปฏิเสธ เราไม่ทำ เราละทิ้งจะด้วยเหตุใดก็ตามแต่ ถึงเวลาหนึ่งอัลลอฮ์จะเอาศัตรูมาปกครองเรา ท่านเห็นภาพเหล่านี้ชัดขึ้นในยุคสมัยปัจจุบัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอนที่ท่านเผยแผ่ มหานครมักกะฮ์ สิบปีแรก ปลูกฝังอะกีดะห์ เรื่องหลักศรัทธาอย่างเดียวเลย จนเกิดเหตุการณ์ ที่อัลลอฮ์ทดสอบหนัก ต้องเดินทางไปที่ตออิฟ อย่างน้อยก็หวังว่าชาวตออิฟจะให้การช่วยเหลือ เพราะเป็นเผ่าที่เข้มแข็ง ในที่สุดอัลลอฮ์ก็ทดสอบเป็นครั้งที่สอง นอกจากการสูญเสียของคนที่คอยปกป้องและเป็นกำลังใจ อบูตอเลบและท่านหญิงคอดียะห์ไปที่ตออิฟถูกเย้ยหยัน ในรายงานหะดีษบอกว่าเป็นความเจ็บปวดที่นบีได้รับมากกว่าสงครามอูฮุดซะอีก อูฮุดเนี่ยเจ็บปางตายแล้วแต่ตออิฟหนักกว่าเพราะเจ็บทั้งร่างและหัวใจ ถูกย่ำยี ถูกดูถูกเหยียดหยามนบีกลับมาสู่มักกะห์ ไม่ได้ย่อท้อ ถึงแม้ว่าไปครั้งนั้น จะได้มุสลิมคนหนึ่งคืออัดดาสซึ่งเป็นชาวนอซอรอแต่ท่านก็ไม่ได้ไม่ได้ย่อท้อ อดทนในการที่จะเผยแผ่กลับมาสู่มักกะห์หนักกว่าเก่าอีก ด้วยความอดทนของนบีมุฮัมมัดอัลลอฮ์ยกนบีขึ้นฟ้า ไปรับวะฮีเรื่องละหมาด ยกจากชาวดินสู่ฟากฟ้าและไปสู่ในจุดที่ไม่มีมัคลูกไหนจะถึงซิดรตุลมุนตะฮา ไปรับวะฮยุนในเรื่องของศอลาห์เรื่องการละหมาด หลังจากนั้นนบีลงมาจากฟากฟ้าเกิดเหตุการณ์อิสราหรือมิอราจกลับมาที่มักกะห์นบีทำหน้าที่เผยแผ่อีกสามปีครับ หลังจากนั้นมีบัญญัติให้นบีอพยพจากมหานครมักกะห์สู่มหานครมะดีนะห์ แปลว่า รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เสียสละชีวิตของท่านทั้งหมด เพื่อให้ อิสลามอันบริสุทธิ์นั้นได้ตกมาถึงเรา และในมะดีนะห์อีกสิบปีครับ ต่อสู้ฝ่าฟัน จนมีรัฐอิสลามได้ แล้วก็ทำให้เห็นว่าอิสลามเท่านั้นที่จะนำมาซึ่งความสันติของโลกและนำมาซึ่งความยุติธรรมนบีได้สร้างมาตรฐานเอาไว้อย่างชัดเจน บรรดาคุลฟาอัรรอชิดูนอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบ อุสมานบินอัฟฟานอะลีบินอบีตอลิบ คนเหล่านี้ได้ฉายภาพให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของอัลอิสลาม หลังจากยุคทองของอัลอิสลามเมื่อยุคคอลีฟะห์จบมาในอยู่ระดับของมูลูก กษัตริย์หลังจากนั้นเริ่มถดถอยมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงบางโอกาสที่มันเหมือนเหตุการณ์สวิงขึ้นสวิงลงก็ตามแต่อย่างไรก็ตามตัวที่เป็นตัวชี้วัดว่าความสูงส่งของอิสลามจะยังคงยังอยู่กับเราคือยุคสมัยที่ยุคนั้นได้ยึดมั่นในหลักการของอัลอิสลามอย่างแท้จริง พี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับ ถึงเวลาที่เราจะต้อง หันกลับมารู้สึกภาคภูมิใจ ในหลักธรรมคำสอนของศาสนา ในหะดีษบทนี้เนี่ย บอกกับเราให้รู้ว่า ก็กะตะบัลลอก็กะตะบะฮุลลอฮุ อัลลอฮ์ได้บันทึก อัรริฟอะห์วัลอูลู อัลลอฮ์ได้บันทึกสิ่งที่เป็นความสูงส่งอัลลอฮ์ได้กำหนดความสูงส่งไว้ให้กับศาสนาอิสลามแล้ว ไม่มีใครทำให้ตกต่ำได้ แต่ปัจจัยสำคัญครับ ว่าอันนะอะห์ละฮู ลายาซาลูนะฟีอูลูวินวะมะกานะตินฮะซะนะห์ แต่คนที่นับถือศาสนาอิสลามจะสามารถคงอยู่ในความสูงส่งและสถานะที่มีเกียรติได้นั้น มาดามูมุตะมัสซิกีนบีตราบใดที่เขายังคงยึดมั่นอยู่บนศาสนามุมินีนบิลลาห์ที่เขาอีมานต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงมุตตะบิอีนบิซุนนะติรอซูลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเขายึดมั่นในสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริง ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราทุกคนนั้น ได้มีความภาคภูมิใจในการเป็นมุสลิมและความภาคภูมิใจขอให้เราได้ศึกษาเรียนรู้และนำอิสลามมาปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงอินชาอัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่โลกรอคอยเหมือนกับที่ในยุคญาฮิลียะห์โลกได้ประจักษ์แล้วว่าอิสลามเท่านั้นที่เป็นทางออกและวิถีแห่งการดำเนินชีวิตที่แท้จริงเราในฐานะอุมมะห์ของนบีต้องรับไม้ต่อและต้องทำให้เป็นประจักษ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการท้าทายในสิ่งที่เป็นหลักการอิสลามถ้าเราไม่ให้คำตอบ เราเองก็จะเป็นคนที่ไม่พบคำตอบและเราอาจจะอยู่บนความมืดไปจนวันที่เราไปพบกับอัลลอฮ์ก็ได้ขออัลลอฮ์คุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งนี้อะกูลิกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิดัมฟะอัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารอ
الله أكبر ولا حول.